สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เรามาดูสวนของเรานะครับ ตรงนี้เป็น พื้นที่ที่เราถมนะ เมื่อก่อนนี้เป็นพื้นนานะครับ แล้วก็ถมขุดบ่อแล้วก็ถม สิ่งที่เป็นประสบการณ์นะครับ แชร์เล่าสู่กันฟังก็คือว่า ถึงเราจะถมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าน้ำมันจะไม่ขังนะครับ เพราะเราถมบริเวณกว้าง น้ำมันก็ขังอยู่ดีนะครับ จริงๆมันต้องหาวิธี ทำให้น้ำมัน ไล่น้ำให้ลง ออกข้างซ้ายข้างขวาให้หมด มันจะได้ไม่ขังนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราปลูกต้นไม้ไปเนี่ย ต้นไม้มันก็จะแช่น้ำแล้วมันก็จะตายนะครับ ก็เลย ว่าจะ ซื้อหน้าดินมากองให้มันพูนขึ้น แล้วจะได้ปลูกต้นไม้ได้ เหมือนกับต้นนี้ครับ ต้นหูกวางเนี่ย ทำให้มันพูนดินขึ้นมาแล้วก็ถึงจะปลูกได้ ดูน้ำไหลลงบ่อ ผมเอาก้อนหินมาโรยไว้นะครับ กันมัน พังทลาย วันนี้เห็น มาดูว่า น้ำเนี่ยมัน จะล้นบ่อไหมนะครับ ถ้าดูเทียบจากฝั่งนี้แล้วก็ เหลือประมาณสัก ฟุต2ฟุต เมตรหนึ่งบ้างนะครับ ส่วนตรงนั้นเจาะให้มันออกไปที่นา ถ้ามันล้นแล้วมันก็ไปนา ในความเป็นจริงแล้วถ้าเราไม่เจาะมัน มันก็น่าจะขึ้นมาได้อีกนะ ประเด็นก็คือว่าเราต้องการมัน ให้มันขึ้นมาแค่ไหน ถึงจะสวยใช่ไหม ถ้าดูจากปริมาณน้ำฝนที่ตกเนี่ย วันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ 2564 ถ้าตั้งคัน ถ้าไม่เจาะให้ดินให้น้ำมันออกเนี่ย ก็คาดว่าเราจะได้น้ำเต็มบ่อเลยนะ แล้วคิดว่าคงล้นบ่อด้วยล่ะ นะครับ มาดูทางฝั่งแปลงเล็กตรงนี้นะ แปลงเล็กตรงนี้เนี่ยน้ำก็ขัง อยู่ ก็ประมาณสัก เมตรหนึ่งได้ที่มันขังอยู่ เดี๋ยวตั้งใจว่าจะ ทำน้ำตก แถวแถวนี้นะ ตรงนี้มีท่ออันเนี้ย มีท่อข้างล่างเจาะทะลุดินมาฝั่งนี้ แล้ว ยกท่อขึ้นไว้ไม่ให้มันน้ำมันไหลถึงกัน ผมจะดูซิว่า ถ้าหน้าแล้งเนี่ย หรือว่ากี่เดือนเนี่ยน้ำที่ขังอยู่ตรงเนี้ย มันถึงจะแห้ง เราจะได้รู้ว่า มันเก็บกักน้ำได้นานแค่ไหน ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ เป็นดินเนินดินใช้ได้ ตรงนี้ถ้าเราไม่อยากให้น้ำมันขังเนี่ยเราก็ต้องถมนะครับ ไม่งั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็จะเป็น แอ่งน้ำตื้นๆอยู่แบบนี้ปลูกอะไรก็ไม่ได้ จะต้องถมเป็นร่องหรือไม่ก็ถมเต็มไปเลย ตั้งใจว่าจะถมให้มัน ลาดเอียงมาเพื่อมาลงบ่อใหญ่นี้ ไม้ก็เลื้อยดีจังเลยนะครับ ไม่รู้ต้นอะไร จะว่าไปแล้วทำเป็นโครงไม้แล้วปล่อยให้ไม้เลื้อยขึ้นมานี่กลายเป็นบ้านได้เลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องสร้างบ้านเลย อันนี้คือต้นเงาะนะครับ เห็นก็บอกว่า ให้ใช้ดินลูกรังก็เลยลองดูครับเอาดินลูกรังมาปลูกเงาะ ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะครับเนี่ย จริงๆมีทุเรียนด้วยแต่ว่ายังไม่กล้ามาปลูก ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำระบบน้ำให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอามาปลูกนะครับ ตรงนี้เป็นนาข้าวนะครับ ให้เขาเช่าทำนาอยู่ คือที่ตรงนี้น้ำมาไม่ถึงเพราะว่าคลองชลประทานอยู่ตรงนู้นอยู่ไกลมากตรงต้นไม้ใหญ่นู้น ต้องผ่านที่นาคนอื่นเขา เราก็เลยต้องคิด ที่จะขุดบ่อเก็บน้ำไว้ใช้เอง เพราะว่า ถ้าเราจะปลูกสวนปลูกต้นไม้เราต้องมี น้ำรดมัน แต่เห็นชาวบ้านก็บอกว่าน้ำแถวนี้มันเค็ม มันไม่น่าจะปลูกต้นไม้ได้ ก็เลยต้องว่าจะลองดูครับว่า จะปลูกต้นไม้ได้ไหมนะครับ จะรดต้นไม้ได้ไหม ตรงนี้คือท่อที่วางไว้จากบ่อ มาโผล่ตรงแปลงนานะครับ ตรงนี้เนี่ย คุยกับช่างไว้ช่างจะมาเทปูนให้สุดท้าย ก็ ยังไม่ได้ทำสักที ฝนตก ตั้งแต่ยังไม่หน้าฝนจนกระทั่งฝนตกยาวเลยครับ สรุปแล้วคุณจะทำอะไรนี่ผมบอกเลยครับ ทำเองดีกว่าครับ อย่าไปจ้างใคร บ้านก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ ทำเองได้ทำเองเลยครับ อย่าไปจ้างใคร อันนั้นครับคือผลงานที่ทำเอง โซลาร์เซลล์ของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาติดกล้องเพิ่มสักหน่อยนะครับ